สวัสดีค่ะ วันนี้น้าเจี๊ยบพัชรินทร์วิกิตเศษจะมาแนะนำโครงการบ้านและที่ดิน ตั้งอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ โครงการนี้ชื่อว่าภูพาบุรีเรสซิเดนต์อยู่ห่างที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อน ตลาดโรงพยาบาล โรงเรียน สถานีตำรวจ และวัดทับไซประมาณ 1.5 กิโลเมตร บนถนน 4 ช่องทางจราจรสายจันทบุรีสระแก้ว หลักกิโลเมตรที่ 37.5 กับรถเข้าซอยมาประมาณ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ ทันทีที่ท่านย่างก้าวเข้ามาในโครงการ ท่านจะพบกับการอนุรักษ์ต้นไม้ป่าที่มีอายุยืนยาวมากกว่า 100 ปีจำนวนมากมายหลายชนิดทีเดียวนะคะ นอกจากนี้โครงการยังพัฒนาระบบสาธารณูปโภค ด้วย ถนนกว้าง 8 เมตร ไฟฟ้าภูมิภาค 3 เฟส และระบบน้ำผ่านหน้าแปลง สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการไม่ตัดโลกภายนอก ด้วยการเดินสายไฟเบอร์ออปติกของ Cat Telecom มีบริการให้ด้วยค่ะ โครงการนี้แบ่งเป็นหลายโซนนะคะ โซนที่กำลังเปิดขายเป็นที่ดินเปล่า มีขนาดตั้งแต่ 400 ถึง 800 ตารางวา ให้เลือกสรรกันนะคะ ทั้งที่ราบที่เนินที่เขา โซนที่กำลังเปิดขายอยู่นี่เป็นที่เนิน มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ บริเวณนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะอยู่อาศัยได้อย่างเย็นสบายแล้ว ท่านสามารถท่องเที่ยวไปในรอบข้างได้ คือท่านที่ชื่นชอบกอล์ฟ อยู่ห่างไป 5 กิโลเมตร มีสนามกอล์ฟที่สวยงามระดับหนึ่งให้นะคะ และถ้าชอบจะไปน้ำตก ก็ 24 กิโลเมตรค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาสอยดาว และถ้าอยากจะไป ท่องเที่ยวในเมือง จันทบุรีไปไหว้พระเจ้าตากนะคะ ก็ประมาณ 37 กิโลเมตร อยากจะทานอาหารทะเล ก็มีให้เลือกมากมายทั้งในตัวเมืองหรือในหาดแหลมสิงห์นะคะ ก็ ประมาณ 70 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จันทบุรีนี่มีที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ จัดเป็นพื้นที่สีเขียวที่ทำให้คนอยู่อาศัยปลอดภัยจากมลพิษ อุตสาหกรรมไม่มีที่มีอยู่ก็ถูกดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ให้มีมลพิษแพร่หลายไปที่เมืองจันทร์ เพราะฉะนั้นเมืองจันทร์จึงเป็นเมืองที่ น่าอยู่กันทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากผลไม้นานาชนิดแล้ว สมุนไพรก็มากมายนะคะ อยู่แล้วก็มีความสุขดีค่ะ เดี๋ยวน้าเจี๊ยบจะพาไปชม ที่ดินแปลงที่เขาขายกันนะคะว่ามีสภาพพื้นที่ความสวยงามเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่านอาจจะตัดสินใจจองนะคะ หรือติดต่อมาที่น้าเจี๊ยบได้น้าเจี๊ยบจะเป็นคนพาไปดูเองนะคะ ว่าแต่ละแปลงเนี่ยมีความสวยงามยังไงบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ น้าเจี๊ยบพามาดูสถานที่จริงของโครงการที่เป็นที่ดินแบ่งแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ประมาณ 400 ตารางวาถึง 2 ไร่นะคะ และบางแปลงก็อาจจะมากกว่า 2 ไร่สักนิดหนึ่ง ที่ดินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นที่เนินนะคะ สลับซับซ้อนในแต่ละแปลง ท่านใดที่ชอบสูงหน่อยก็มีให้เลือกนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของน้าเจี๊ยบนะคะ ก็ จะมีลักษณะเป็นที่ราบนะคะ ท่านใดที่ชอบที่ราบก็มีให้เลือกนะคะ ด้านหลังน้าเจี๊ยบก็เป็นเขาสอยดาวใต้ เขาที่สูงที่สุดทางภาคตะวันออกนะคะ ที่นี่เขาก็ระบบสาธารณูปโภคเขาก็เสร็จเรียบร้อย เป็นไฟฟ้า 3 เฟสนะคะ 3 เฟสนั่นหมายถึงว่า ไฟฟ้าจะไม่มีกระแสไฟตกนะคะ ระบบน้ำผ่านหน้าแปลงถนนกว้าง 8 เมตร เดี๋ยวน้าเจี๊ยบจะพาไปชมบริเวณอื่นๆต่อนะคะ ว่าที่นี่เขามีอะไรให้สำหรับผู้ที่มาอยู่ได้นะคะ สำหรับท่านที่ติดตามชมน้าเจี๊ยบมาถึงตอนนี้นะคะ น้าเจี๊ยบก็อยากจะพามาชมที่ห้องนชาทีรูมของ โครงการนี้ตั้งอยู่ อีกด้านหนึ่งของที่ดินที่ขายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ห่างกันมาก ที่นี่เขาก็มีบ้านให้เช่าพักกันนะคะ แล้วก็มีร้านนชาทีรูมเนี่ยค่ะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ ช่วงนี้ช่วงเย็นหน่อยน้าเจี๊ยบก็มาถ่ายทำตอนเย็นๆ อากาศจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ช่วงนี้ก็ ถือว่าเป็นอากาศที่เย็นสบาย เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะสำหรับท่านที่ ช่วยน้าเจี๊ยบ Subscribe นะคะ น้าเจี๊ยบก็อยากจะสมนาคุณด้วยบัตร สำหรับมาเที่ยวชมที่ร้านนี้นะคะ เป็นชากาแฟซึ่งเขาสั่งมาจาก เมืองนอกนะคะ ก็มีรสชาติต่างๆ ให้เลือกกันมากมายหลายชนิดทั้งชาเขียวชาซีลอน กาแฟบราซิล อะไรอื่นๆอีกมากมายนะคะ 1 แก้วต่อ1 Subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันน้าเจี๊ยบได้น้าเจี๊ยบจะเป็นคนแนะนำพื้นที่ให้นะคะว่าชอบที่ดินแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้น้าเจี๊ยบต้องลาไปก่อน แล้วพบกับน้าเจี๊ยบใหม่ในแปลงที่ดินอื่นๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ